สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่า output นะครับที่เป็นอนาล็อกกันนะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างการตั้งค่า output ที่เป็นศูนย์ถึงสิบ ของ PAXS Red Lion กันนะครับ อ่าโอเค เข้าไปตั้งฟังก์ชันกันเลยนะครับผม กดพาหนึ่งครั้งนะครับ กด เอฟ หนึ่ง แปด ครั้งนะครับ อ่าให้เจอคำว่าแปดขีด O U T นะครับก็คือแปด out นะครับ กดพาเข้าไป เจอคำว่า type นะครับ type ก็คืออ่าเราต้องการเซตค่าอนาล็อกเนี่ย เป็นอะไร เป็นศูนย์ถึงสิบ เป็นสี่ ยี่สิบ นะครับ หรือเป็นศูนย์ถึงยี่สิบมิลลิแอมนะครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นศูนย์ถึงสิบโวลต์นะครับ โอเค ผมเลือกกดพานะครับ assignment ตาม input นะครับ อ่า ให้อ้างอิงตาม input โอเค กดพานะครับ N low หมายความว่าที่ศูนย์เนี่ย ให้ส่งออกเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมให้ที่ศูนย์กิโลส่งออกที่ศูนย์โวลต์นะครับ กดพานะครับ N high จะถามว่าอ่าเมื่อน้ำหนักเท่าไหร่ให้ส่งออกไปสิบโวลต์นะครับ ผมยกตัวอย่างที่หนึ่งร้อยก็พอละนะฮะหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยออกสิบโวลต์นะครับ กดพาตกลงนะครับ กดพาจนจบโปรแกรมนะครับ โอเค มาดูนะครับ สังเกตที่มิเตอร์นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ มือผมมันจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็คืออ่าน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลนะครับ เอาพุตจะส่งออกที่สิบโวลต์ ดี ซี นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ